สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานี ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรม เอเฟซัสบทที่สี่ ข้อ ยี่สิบห้า ถึงข้อ ยี่สิบเจ็ด พระคำได้กล่าวไว้ว่า เหตุฉะนั้นท่านจงเลิกมุสาเสียและจง พูดความจริงต่อกัน เพราะว่าเราต่างก็เป็นอวัยวะของกันและกัน จะโกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาป อย่าให้ตะวันตก ท่านยังโกรธอยู่ และอย่าให้โอกาสแก่มาร เอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าที่มาในชีวิตของเรา เพราะว่าพระเจ้าบอกว่า อย่าให้เราที่จะ พูด เท็จหรือว่ามุสาต่อกัน หรือว่าโกหกต่อกัน ให้เราพูดความจริงต่อกัน เพราะว่าทุกคน ก็เป็นอวัยวะ เพราะว่าพระเยซูเป็นศีรษะ ของเราทั้งหลาย พระเยซูเป็นที่พึ่งของเรา เราจะให้พระเยซูเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเรา ในการดำเนินชีวิตอย่างเชื่อฟัง พระเจ้าในแต่ละวัน ในการพึ่งพาพระเจ้า เราจะไม่พึ่งพา ความรอบรู้ของตัวเอง หรือว่าไม่พึ่งพากำลังของตัวเอง ไม่พึ่งพา แต่เราจะทำหน้าที่ของเราอย่างสุดจิตสุดใจของเรา แล้วก็อย่าให้การโกรธ การโมโห การทำบาป แล้วก็ เราไม่ได้กลับใจใหม่ วันนี้เราจะพึ่งพาพระเจ้าโดยการที่จะกลับใจมาหาพระเจ้า และอย่าให้โอกาสแก่มารที่จะเข้ามาลักฆ่าทำลายในชีวิตของเรา ในครอบครัวของเรา ในพันธกิจของของพระเจ้า ในคริสตจักรของพระเจ้า ในการงานที่เราทำอยู่ทุกอย่างองค์พระเจ้า เราจะมาอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดวันนี้ข้าพงษ์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วข้าพงษ์รู้แล้วว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงสัพพัญญู พระองค์ทรงรู้การกระทำของเราทุกอย่าง พระองค์ทรงนำหน้าเราทุกย่างก้าว ไม่ว่าเราจะทำงานสิ่งใด ขอให้เราที่จะเกิดผลเกิดพรในทางของพระเจ้า ขอให้เราที่จะเป็นแบบอย่างในชีวิตให้กับคนอื่น ให้กับคนที่ไม่เชื่อ ให้คนที่ ไม่ไว้วางใจในพระเจ้า ให้เราเขาได้กลับมาหาพระเจ้า ชีวิตของเราที่จะเป็นแบบอย่างเป็นท่อพระพรไปยัง ประชาชาติอีกมากมาย ขอพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์ทั้งหลายให้มากขึ้นกว่าเดิม ขอพระโลหิตของพระองค์ทรงชำระล้างเรา และขออวยพระพรพี่น้องทุกคนที่เชื่อวางใจในพระเจ้าจะได้รับการ เติมเต็มได้รับพระพรที่มาจากพระองค์ จึงอธิษฐานฝากมอบทุกคนไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ